สวัสดีครับอ้าวหมูรายงานตัวก่อนนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้ไม่เป็นไรครับเห็นแต่เสียงก็พอแล้วครับ
สวัสดีครับ ดีขึ้นยัง
อาจารย์ครับตอนเช้าอาจารย์กิจกรรมเยอะมากเลยวันนี้ทำอะไรมาบ้างครับตอนเช้าครับ
ไม่แล้วคุณล่ะเรียบร้อยดีไหมรายงานผู้ชมก่อน
อ่าตอนนี้ก็มีอาการวิงเวียนอยู่นิดหน่อยครับคุณผู้ชมแต่ว่าถือว่าดีมากแล้วนะครับคุณผู้ชม
ไม่มีอะไรหรอกนะเดี๋ยวคนเขากลัวไม่กล้าไปฉีดวัคซีนกันเออ
ใช่
หมูก็ต้องแข็งแข็งหน่อยเออนะครับโอเค
อ่า
มันเมื่อการเป็นไงบ้างนะอธิบายหน่อยดิ
ก็มันจะมีอาการตึงกล้ามเนื้อนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับก็หลังจากฉีดนะครับแล้วก็มีการวิงเวียนศีรษะครับอาการวิธีแก้ก็คือดื่มน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับคุณผู้ชม
อ๋อครับครับ โอเค ครับ ของผมก็เมื่อเช้าเมื่อคืนก็มีไข้นิดหน่อยนะ แต่ว่าก็เรียบร้อยนอนหลับก็หายเรียบร้อยดีเมื่อเช้าตื่นแต่เช้าก็ไม่ได้ไปวิ่งแต่ว่าไปดูโรงเรียนหอวัง
อ่า ครับ
ไปหาน้องพนักงานกวาดถนนน่ะชื่อคุณแดงอ่ะที่เขาช่วย
อ่า ครับ
วันนั้นมีเหตุการณ์เอ่อเหมือนกับจี้เด็กหน้าหอวังแล้วน้องกวาดคนเนี้ยเขาช่วยเหมือนเขามีไหวพริบดีนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเขาก็ขี่รถไปเรียกอาจารย์มาอาจารย์ไม่มาก็เลยทำให้ไอ้ผู้ผู้ร้ายแต่มันได้ตังค์ไปร้อยนะ
ช่วยเด็ก ครับ
เออมันก็เลยหนีไป อะไรเงี้ยก็ก็ขอบคุณน้องเขาที่มีไหวพริบดีแล้วถ้าเกิดเรามีพนักงาน กว่าที่เรามีหมื่นเป็นหมื่นคนเลยนะ
ครับ
ถ้าทุกคนช่วยกันสอดส่องเรื่องความปลอดภัยนอกเหนือเรื่องความสะอาดด้วย ก็ทำให้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ทำให้เหมือนกับเรามีหูมีตามากขึ้นอ่ะ
อ่า
ตรงนี้ก็ดีก็เช้าก็มีประชุมหลายอัน มีประชุม หัวหน้าฝ่ายความสะอาด ของทั้งทุกเขตเลย แล้วก็มีประชุมกับทาง
สิ่งแวดล้อม
สภา องค์กรผู้บริโภค นะที่เกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งทางสภาองค์กร ผู้บริโภคพิสาลีก็ให้ความเห็นหลายอย่าง จากนั้นก็มีประชุมมาเจอทูตแล้วเดี๋ยวก็บ่ายก็มีประชุมอีกหลายอันนะครับถ้าจะได้ไปหาข้าวกินกัน วันนี้จะไปกินวันนี้มีพี่ต่อ อากงเรานะกับ
อ่า
พี่นุมาด้วย
มาที่ต่อครับ มาที่
เรียนร้อน
ท่านรองวิษณุของเรา
จริงแล้วเมื่อวานก็มีไลฟ์ในเรื่องน้ำท่วมก็ดีนะเห็นปัญหาที่แถวหนักที่สุดก็ตรงแถวแถวศาลากทมสองก็ตรงหอการค้า
ครับ
แล้วเผอิญไลฟ์ไปผ่านหมดเอาเลยหายไปเลย ก็เลยคิดถึงหมูมากเลยอ่ะที่เมื่อวานนี้นะ แต่ตอนนี้ไม่คิดถึงแล้วเพราะตอนนี้มีแบตแล้วนะ
อ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับ
เออครับ ก็เรียบร้อยดีใจพิสุก็ไปแก้ไขทำไงนะนุ
ครับ ก็เดี๋ยวปรับเรื่องเอ่อ รอบท่อครับเพราะส่วนใหญ่เป็นเส้นเลือดฝอยหมดฮะคือถนนเมนเราเอาอยู่แต่ว่าพวกเส้นเลือดฝอยตามที่ต่างๆที่ท่ออุด
อืม
พี่ชัชชาติครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ตัน
แล้วถ่ายที่จะเห็นแล้วเนี่ย
สาเลือกสาเลือกพี่
ใส่แล้วสวมหมวกกันน็อกที่จะเห็นแล้วเนี่ยแปลกดีนะ
อย่าลืมถอดหมวกกันน็อกนะครับอาจารย์วิษณุครับเส้นเลือดฝอยอย่างไรบ้างครับ
ก็คือที่เราไปดูเนี่ยก็ที่พวกตามซอยย่อยๆนะครับที่ที่ตันอยู่ก็ไปดูเป็นท่อระบายน้ำเล็กๆนะที่จะตัน
ครับ
นะครับเราก็จะมี
มา
ให้ทางเขตเนี่ยช่วยปรับแผน
วันนี้จะกิน
ในการที่จะลอกท่อพวกนี้ฮะให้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 เต็มที่ตามช่วงเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
ข้าวหมูแดงในชุนแล้วกันนะ
อืมช่วงเดือนหน้าก็เดี๋ยวรู้กันเลยนะครับ
ข้าวหมูแดงในชุน
ข้าวหมูแดงในชุน
เมื่อวานผมกินแล้วก็อร่อยดีแต่มันจะหวานหน่อยนะคนไม่ชอบหวานจะไม่ชอบ
อ่า
ไอ้แม็กมารายงานตัวดิ ไปแล้ว
อ่ามีแม็กสายไหมนะคุณผู้ชม พี่แม็กสายไหมพี่แม็กสายไหม
สวัสดีจ้า เอาคงนั่งไหน
อ่า
เอาหมูนะ หมูนั่งไง นั่งดูมา สวัสดีจ้า เอาข้าวหมูแดงพิเศษเอาข้าวครึ่งเดียวนะ ไม่เอาหมูกรอบเอากุนเชียงให้เยอะ
อ่า
แล้วขอไข่ลูกหนึ่ง
จะไปซื้อทานอะไรดีครับวันนี้ครับ
เอาคนอื่นกินอะไรมา
เขาขึ้นชื่อหมูแดงหมูกรอบนะ
พวกเราใครเคยมาทานร้านนี้ไหมครับนายชุน
คุณผู้ชมใครเคยทานในชุนบ้างครับก็
อันนี้อยู่หน้าตรงข้ามศาลาว่าการเลยนะ
จริงๆแถวนี้นี่มีร้านหมูแดงเยอะมากเลยนะครับอาจารย์
เอาจริงดิ ร้านนี้ตกลงอร่อยไหม
ก็มันมีหลากหลายให้เลือกมากเลยก็เดินในรอบหนึ่งกิโลเนี่ยก็จะมีหมูแดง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 เช่นเดียวกับ
อ๋อ
เชียวชุนชิมนะ
ก๋วยเตี๋ยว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  มีเยอะมากเลยครับ
แล้วสั่งยังอ่ะหมูสั่งยัง
ทำไมขึ้นอยู่ครับ
คือเมื่อกี้คุยแม็กสายไหมอ่ะ
ครับ
คือไม่หรอกเวลาพูดโทรศัพท์เนี่ยผมสั่งงานไม่ได้ไง
อ๋อ
มันต้องทำเป็นพูดโทรศัพท์ตลอดอะ ได้ไม่ต้องได้รับงาน
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วไหมครับคุณสายไหมว่าเวลาคุณพูดโทรศัพท์ผมสั่งงานไม่ได้ใช่ไหม คือทำฟอร์มพูดโทรศัพท์ตลอด
เอาอะไรเดี๋ยวสั่งให้
เอา
ก่อนอย่างเงี้ยอะไร
ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ
เพราะว่าแล้วก็ เอาน้ำแข็งเปล่าหน่อยจ้าน้ำเปล่า
อยากทานหมูกรอบค่ะ
เอา
ก็ใครอยากทานก็แวะมาแถวเสาชิงช้านะคุณผู้ชมก็มีข้าวหมูแดงหมูกรอบหลากหลายร้านให้เลือกแล้วก็
น้องเอาหมูกรอบกุนเชียงมาจานเดียว ว่าไม่ได้เอาข้าวนะหมูกรอบกุนเชียงเฉย
แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมช่วงเวลาโดยห้าโมงมีพิธีเปิดใช่ไหมอาจารย์
ที่เปิดอะไร
แถลงการเรื่องของภาพยนตร์เทศกาลภาพยนตร์
อ๋อเป็น เทศกาลภาพยนตร์นะเดือนหน้า
ใช่
ก็ได้ภาพยนตร์กลางแปลงมั้ง
ใช่เตรียมตัวพร้อมมาหรือยังครับคุณผู้ชมที่จะก้าวข้ามผ่านเดือนพายมันไปสู่เทศกาลภาพยนตร์และนี่ก็เป็นหนึ่งในนโยบายสิบสอง
แต่ยังงงเขาจะเอาหนังอะไรมาฉายเนี่ยต้องถามสารนนท์หน่อย
อ่า เดี๋ยวรอดูนะคุณผู้ชมว่าเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรได้ข่าวว่าจะมีหนังการแปลง
โอ้นี่ ต้องขอน้ำราดเพิ่มหน่อยได้ไหมเนี่ย ใส่ถ้วยไปก็ได้น้ำราด โอ้นี่ไข่ก็แบบ
โอ
ไข่เหนียวเห้นียวนะเนี่ย น่าทานไหมครับพวกเรา หมูแดงกุนเชียงผมชอบกินกุนเชียงไง
เรียกได้ว่าขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป๊ะครับคุณผู้ชมถึงเวลาแล้วที่จะต้องรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ เรียกได้ว่าเปิดไลฟ์ดู
น่าทานไหม
เรียกน้ำย่อยกันครับคุณผู้ชม
โอเคครับ หลายคนทานแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราไปนัดตอนบ่ายโมงเดี๋ยวเราก็ต้องรีบกินให้เสร็จก่อน แล้วคนนู้นสั่งอะไรกันยังสั่งแล้ว เมื่อวานสภาพการน้ำท่วมก็มีตรงไหนบ้างนะที่นู้นที่มีปัญหา
ลาดพร้าวครับส่วนลาดพร้าวก็
อ่ะทำไมนี่มาก่อนเว้ย พวกพวกเราเมื่อวานมีน้ำท่วมขังตรงไหนที่ระบายช้าส่งข้อมูลมาก็ดีฮะ จะได้รวบรวมไว้บางทีเรามีข้อมูลเฉพาะเส้นหลักไง แต่เส้นรองเนี่ยเราไม่เห็น ว่าตัวมันถ้าเกิดมีใครมีข้อมูลเสนอมาว่าตรงไหนที่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าแถวลาดพร้าวใช่ไหมลูก
ใช่ครับลาดพร้าวซอยแปดสิบก็จะหนักที่สุดนะกว่าจะจะลงเนี่ยก็เอาเครื่องสูบน้ำไปช่วยประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะฮะที่ที่จะแห้งลง ครับ
เที่ยงคืนครึ่ง
อ่า
อืม
นี่คือที่ใช้สั่งเอานะไม่ได้ไปดูเองนะ
อ่า
อ๋อ
ใช่ครับ
เพราะเมื่อคืนเห็นดู
คือเขารายงานเข้ามาฮะว่าน้ำตั้งแต่ตอนสามทุ่มยังท่วมค้างอยู่
แล้วเมื่อคืนหมูทำอะไรอยู่หลับเหรอ
หลับตลอดเลยครับอาจารย์ครับ
อ๋อเมื่อคืนเมื่อวานเราก็ไปลงขยะที่หนองแขมมาเอ้ยที่สายไหมมา
ใช่ตอนแรกคิดว่าสี่โมงจะไหวแล้วพยายามจะลุกแต่รู้สึกมันก็ลงไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่าก็ได้นอนพักผ่อนเพียงพอตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องเป็นห่วงกันแล้วนะ
มีใครไปฉีดวัคซีนบ้างไหมฮะ
อ่า วัคที่ฉีดวัคซีนจะแตกหรือยังครับคุณผู้ชม
นะไม่แตกหรอกแต่ว่า
ก็
ตัวเราเราเราอาจเห็นตัวเลขเริ่มเริ่มมีมากขึ้นนิดหน่อย แล้วเห็นเอ่อเขาแต่ว่าเป็นส่วนที่มาจากต่างประเทศนะว่าไปฉีดก็ดีนะ booster สนามกีฬาเวสสองนะไทยญี่ปุ่นดินแดง walk in ก็ได้ครับ
ใช่คุณผู้ชมก็ walk in กันเข้าไปครับคุณผู้ชม
มาช่วยไหม อ่ะให้ผู้ชมดูก่อนแล้วเดี๋ยวปิดดีไหม
อ่า
เดี๋ยวคุณจะถ่ายตอนกินยาก
เอาละคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราแวะ
อร่อยครับลองดู
เราแวะมาทักทายกันเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชม
ให้หมูรายงานตัว
สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังแล้วเดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็แจ้งให้อาจารย์ชัชชาติได้ฟังกัน นะครับ อ่า
อร่อยมาก ผมชอบหวานนะ คนไม่ชอบหวานจะไม่ชอบร้านนี้แต่ว่า ผมชอบกินหวานไงอร่อยดีครับ
อ่ะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงห้าโมงเย็นเรามาแถลงการกันครับ
อร่อยมาก